ต่อไปเชิญท่านประสงค์บูรณ์พงษ์ตามด้วยท่านศาสตราจารย์โกวิทพวงงามนะครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายแพทย์ประสงค์บูรณ์พงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยจากนครพนมนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเห็นด้วยทุกประการสำหรับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติในการอภิปรายในวันนี้ที่ญัตติเกี่ยวกับการเปิดสถานบริการบันเทิงครบวงจรและการคาสิโนในประเทศไทยนะครับ เท่าที่ผ่านมาครับท่านประธานบ้านของเราเนี่ยมีเรื่องของการปราบบ่อนเปิดบ่อนกันอยู่ตลอดเวลา ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองข้าราชการประจำหรือผู้ที่รักษากฎหมายก็มีถูกกล่าวหาถูกอะไรที่ผ่านมาตลอดเวลานะครับซึ่งปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาผมว่าไม่เฉพาะประเทศของเราเท่านั้นนะครับ ทั่วโลกก็เป็นมานานแล้วครับเรื่องการพนัน โสเภณีก็ดี ยาสูบก็ดีมันมีแต่สมัยยุคโบราณนะครับตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติมาเป็นพันๆปีแล้วนะครับ แม้ว่าศาสนาพุทธศาสนาพุทธทุกศาสนาในโลกจะพยายามสั่งให้ เหินห่างจากอบายมุขลดละก็ยังทำไม่ได้ ประเทศหลายประเทศนะครับได้ตรากฎหมายที่เข้มงวดกวดขันแต่ก็ทำไม่ได้ปราบไม่ได้ครับ ทุกศาสนาในโลกก็ห้ามปรามนะถึงจะห้ามอย่างไรก็ไม่ทำให้เรื่องนี้สูญหายไปได้ แต่มีเรื่องที่น่าสนใจน่าศึกษานะครับว่า เรื่องของอำนาจ มหาอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ ของกุ๊บไบขานก็ดีอเล็กซานเดอร์ก็ดี นาซีเยอรมันก็ดี ความยิ่งใหญ่ของมหาอาณาจักรเหล่านั้นหมดไปเพราะกาลเวลา แต่ ท่านประธานครับการพนัน กลับไม่เป็นอย่างนั้นตรงกันข้ามนะครับกลับมีความก้าวหน้าเสมือนกับพัฒนาครับก้าวหน้าไปทุกยุคทุกสมัยก้าวขึ้นก้าวขึ้นตลอดเวลาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก้าวตามเทคโนโลยีที่เรียกว่า มีการพัฒนาทางดิจิตอลแล้ว ขณะนี้ดิจิตอลเนี่ยมากมายครับเปิดดู ในสมาร์ทโฟนของทุกๆท่าน เห็นตลอดเวลา เป็นเป็นที่น่าหนักอกหนักใจของ สังคมบ้านเรานะครับซึ่งหน้าที่เนี้ยก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องปราบปรามอย่างจริงจังจะแบบใดก็ตามบางคนบางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ ปัญหา บ่อนการพนัน ในประเทศของเราก็เหมือนกันครับ พิษมันไม่ได้อยู่ที่สังคมเท่านั้นนะครับเป็นของรัฐที่ต้องเยียวยาด้วยนะครับท่านประธานครับ กับผมก็ได้ยกย่องว่าการพนันเป็นของดีแต่เป็นสิ่งซึ่งเราจะต้องทำควบคู่กันไปเพราะไม่ทั้งดีและเลวนะครับไม่ว่าทางทางใดก็ตาม ยกตัวอย่างว่า เรามีเรามี เราห้ามการพนันแต่เรามีบ่อน เราก็มี กองสลาก เราไม่ให้คนดูดบุหรี่ก็มีโรงงานบุหรี่ เราไม่ให้คนดื่มเหล้ามันก็มีโรงงานเหล้าเก็บภาษีกันนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเกิดขึ้นนะครับแล้วประเทศทั้งหลายที่เกี่ยวกับศาสนาเนี่ย เราก็พูดกันมาตลอดเวลาว่าเพราะศาสนา ห้ามอย่างหนัก เราจึงก่อให้จะเกิดให้การพนันหรือไปสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยคงจะทำลำบากประเทศไทยศาสนาเข้มแข็งนะครับแต่ขณะเดียวประเทศมาเลเซีย ประเทศที่อินโดนีเซีย เขมรแคนโบเดีย ก็มีบ่อนการพนันที่ถูกต้องตามกฎหมายทั้งนั้นนะครับทั้งนี้มีศาสนาที่เข้มแข็งทั้งนั้นนะครับท่านประธานที่เคารพครับ แล้วทำอย่างไรล่ะ ก็ผมคิดว่าการพนันนั้นต้องทำให้ถูกตามกฎหมายผมยินดีสนับสนุนขอฝากไว้ยังท่านกรรมาธิการว่าต้องทำให้ถูกตามตามกฎหมายให้ได้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับโดยเหตุผลหลายอย่างสมัยก่อนนะครับผมก็เชื่อว่าหรือสังคมเชื่อว่าที่มันการพนันไม่เป็นตามกฎหมายไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าผู้รักษากฎหมายไม่อยากให้เกิด ไม่อยากให้เกิดนะครับ อย่างเช่นเป็นต้นว่าถ้าเกิดแล้วเขาจะปราบปรามไม่ได้แต่ผลปรากฏแล้วนะครับว่าจากการวิเคราะห์วิจัยของท่านอาจารย์ชยภานกิจนะฮะก็ได้รวบรวม สิ่งข้อมูลทั้งหลายที่เกิดจาก ท่านทางตรวจตำรวจระดับ สัญญาบัตรนะฮะท่านสัญญาบัตรที่มาเข้ารวบรวมแล้วมาทำตามวิจัยทาง ลักษณะทางสถิติด้วยนะก็ปรากฏแบบนี้ครับว่า ข้อหนึ่ง ประเด็นทางสังคมเนี่ยวัฒนธรรมและศีลธรรมเนี่ยส่วนใหญ่ ให้มีความคิดว่าการเปิดคาสิโนอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ไม่ได้มีส่วนให้เกิดปัญหาทางสังคมวัฒนธรรมหรือศีลธรรมแต่อย่างใด ประเด็นที่สองทางด้านเศรษฐกิจส่วนใหญ่ มีผู้คิดเห็นว่าการเปิดคาสิโนอย่างถูกต้องตามกฎหมายจะทำให้เกิดผลดีต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศมากกว่าผลเสีย ข้อที่สามประเด็นทางด้านทุจริตคอร์รัปชันหรือผู้มีอิทธิพล ส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการเปิดคาสิโนให้ถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทยว่าจะทำให้เกิดผลดีมากกว่าผลเสีย คือสามารถลดการทุจริตคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่รัฐ และเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมทั้งเป็นการลดการใช้กำลังพลหรืองบประมาณของรัฐในการปราบปรามบ่อนการพนันเถื่อน หรือการติดตามจับกุมนักพนันทำให้สามารถนำเวลาและกำลังพลไปใช้ในการปราบปรามอาชญากรรมอื่นๆตลอดจนสามารถลดจำนวนของผู้มีอิทธิพลมือปืนหรือนักเลงและหรือนักเลงคุมบ่อนได้ ท่านประธานที่เคารพ เราได้ผ่านยุคของโควิดมา เป็นปีที่สอง ขณะนี้หลายๆประเทศก็เข้าเป็นกลุ่มที่ ระยะที่สี่แล้ว เราอยู่กันมาระยะแรกเราก็กลัว แต่ความกลัว เราก็ทำให้ไม่กล้าไปไหนไม่กล้าไปไหนก็ทำให้เศรษฐกิจมัน ล่มสลายอดตาย ไม่ตายด้วยโรค ก็มากาตายด้วยเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นในระยะหลังนี้ เมื่อมันเกิดขึ้นเราก็ต้องอยู่กับเขาให้ได้ อยู่โควิด สิบเก้า ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นในระยะหลังๆในนโยบายของรัฐของทั่วโลกเนี่ยอยู่ให้ได้อยู่กับเขาอยู่กับมันอยู่ให้เป็น เช่นเดียวกันครับ การพนันเกิดมานานแล้ว เราต้องอยู่กับเขาให้ได้อยู่เขาให้เป็นคือต้องป้องกันทุกๆวิถีทางแล้วก็สนับสนุนก็สนับสนุนในสิ่งที่ มันจะเป็นประโยชน์แก่รัฐคือทั้งทางด้านศาสนาทางด้านนักจริยธรรมทั้งหลายก็ต่อต้านไปด้วยนะครับบุหรี่ก็ต้องต่อต้านแต่ก็ยังต้องมีบุหรี่ขายอยู่เช่นเดียวกันครับ เราคุมกำเนิด ถ้าไม่ให้ก่อกำเนิดก็ต้องไม่นอนนอนกันแต่ก็ยังมียาคุมกำเนิดเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้นท่านประธานที่เคารพสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมจึงกราบฝากท่านประธานด้วยว่าผมขอฝากแนวคิดความเห็นทั้งหลายไปยังท่านคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวกับ ญัตติการเปิดสถานบริการครบวงจรและคาสิโนในประเทศไทยนะครับขอฝากด้วยครับผมเห็นด้วยแล้วเห็นว่ามันควรจะทำตั้งนานแล้ว ก็อยากให้เกิดในสมัยของสภายุคนี้แล้วครับขอขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณมากครับต่อไป